บทที่ 44 ล่วงรู้ฝ่ายตรงข้าม ขณะที่ปึงเม้งสอดสายสายตามองพลันได้ยินเสียงโห่ร้อดังสดใสมีคนร้องว่าท่านพี่ท่านไฉนอยู่ที่นี่ปึงเม้งเหลียวขวับไปเห็นด้านหลังไม่ไกลยืนไว้ด้วยปึงหุนที่เคยดื่มสุราชมบุปผาที่ลานดอกทองยังคงสวมชุดนักศึกษาสีขาวโบกพัดจีบอย่างสง่างามที่ด้านหลังมันยืนไว้ด้วยเด็กรับใช้ชุดเขียวผู้หนึ่งคืออียี่เอง ปึงเม้งครุ่นคิดขึ้นช่างประจวบบังเอิญนะฉะไหนพบผ่านมันในที่นี้เมื่อเป็นเช่นนี้มันไม่อาจสืบเสาะร่องรอยเต่าทองไร้เงาทั้งสองอีกยิ้มพลางกล่าวว่าเฮียงตีท่านคิดไปที่ใดปึงหุนกล่าวอย่างยิ้มแย้มยังคงเป็นนิสัยเดิมผู้น้องออกท่องเที่ยวชมทิวทัศน์ท่านพี่มาที่นี้ทำอะไรข้าพเจ้าคิดเสาะหาคนสองคน ผู้ใดหรือบอกไปเฮียงตีก็ไม่รู้จัก ปึงหุนเงียหน้าหัวเราะกล่าวว่าใช่แล้วท่านพี่เป็นจอมยุทธที่คบหาย่อมเป็นยอดคนชาวบุริมบอกไปข้าพเจ้าย่อมไม่รู้จักหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อยากนักที่สามารถพบผ่านท่านพี่พวกเราเข้าเมืองไปดื่มสักจอกเป็นอย่างไรปึงเม้งกวาดสายตาไปยังท่าข้ามอีกแวบหนึ่งจึงเลี้ยวหน้ามากล่าวว่าตกลง ทั้งสองเดินเคียงบ่าเคียงไหล่เข้าเมืองลมยามเช้าโชยพัดผ่านกลิ่นหอมโรยรินกระทบจมูกปึงเม้งชำเลืองมองปึงหุนที่ข้างกายแวบหนึ่งครุ่นคิดขึ้นน้องเราผู้นี้มีนิสัยกลุ้มกลิ่มกรุยกระายเป็นบุรุษเพศครับอบร่ำรื่นล่าหอมกรุ่นปานีปึงหุนตื่นตัวขึ้นเบื้องหน้ามาถามว่าท่านพี่ท่านมองดูข้าพเจ้าใหญ่กันไม่มีใด ข้าพเจ้าเพียงสูดได้กลิ่นหอมชนิดหนึ่งปึงหุนหน้าแดงบุบรีบโบกพัดจีบกลบเกลื่อนแววสีแดงบนใบหน้ายิ้มพลางกล่าวว่าท่านพี่มีจมูกปราดเปรียวจริงๆเมื่อเช้าตรู่ผู้น้องเก็บดอกไม้จากลานตึกโรงเตียมคาดว่ากลิ่นหอมของดอกไม้ติดอยู่บนแขนเสื้อปึงเม้งโหโร่ฮาฮากล่าวว่าเฮียงตีท่านกำลังบกอ้อมด่าคนข้าพเจ้าด่าท่านหรือที่มีจมูกปราดเปรียวที่สุดเป็นอะไรหรือฮ่าฮ่าท่านพี่ท่านชมชอบคิดไปทางไม่เป็นกุศลผู้น้องต่อให้มีควันเทียมฟ้าก็ไม่กล้าเปรียบท่านพี่เป็นข้าพเจ้าเพียงหมายความว่าพวกท่านที่ฝึกวิชาบูมีประสาทที่หกปราดเปรียวเป็นพิเศษปึงเม้งโผกศีรษะกล่าวว่าเฮียงตีกล่าวถูกต้องผู้ฝึกวิชาบูหากประสาททั้งหกไม่ปราดเปรียวพอต้องพลาดท่าเสียทีอย่างนั้นผู้น้องไม่ได้ด่าท่านแล้วปากที่กริ่งกลอกนักพอเข้าสู่ตัวเมืองปึงเม้งลอบจับตาดูเนื่องเพราะเต่าทองไร้เงาทั้งสองนอกจากมายังตัวเมืองนี้ไม่มีสถานที่ไปอื่นอีกผ่านร้านอาหารหลายร้านภายในร้านแม่นั่งเต็มไปด้วยแขกเรือที่รับประทานอาหารเช้าแต่ล้วนเป็นพ่อค้าธรรมดาหามีร่องรอยเต่าทองไร้เงาทั้งสองไม่ปึงเม้งบังเกิดความผิดหวังแล้วพร้อมกับอดบันดาลโทสะไม่ได้ปึงหุนพลันเบือนหน้ามากล่าวว่าท่านพี่ท่านมีโทสะต่อข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้าไม่ท่านหลอกลวงข้าพเจ้าท่านมีโทสะชัดๆแต่ไม่ใช่เพราะเฮียงตีท่านปึงหุนถามว่าเพราะผู้ใดใช่แล้วดูถ้าข้าพเจ้าถามมากความอีกท่านบอกไปข้าพเจ้าก็ไม่รู้จักแต่เมื่อครูข้าพเจ้าเห็นคนสองคนวิ่งมาจากริมน้ำไม่นานท่านก็รุดมาท่านใช่ติดตามพวกมันมาหรือไม่พวกมันมีลักษณะอย่างไรเป็นชายชราสองคนคนหนึ่งสวมชุดเหลืองคนหนึ่งตาบอดท่านต่อยตีกับพวกมันหรือไม่พวกท่านชาวยุทธจักรสมควรบอกว่าเป็นการลงมือประกระบวนท่าปึงเม้งตากระจ่างบุบไม่ได้ฟังว่าตอนท้ายมันกล่าวว่าอะไรรีบถามว่าพวกมันไปที่ใดท่านสอหาพวกมันจริงๆหรือมีผิดพวกมันอยู่ที่นั้นพลางชี้มือไปเบื้องหน้าปึงเม้งช้อนตามองเห็นท้ายถนนมีเหล้าสุราแห่งหนึ่งป้ายยี่ห้อเก่ามากแล้วแต่ยังจำแนกออกว่าเป็นคำจิวเฮียงกือปึงเม้งบังเกิดความบระแวงสงสัยเลี้ยวหน้ามาถลึงมองปึงหุนถามว่าท่านทราบได้อย่างไรว่าพวกมันอยู่ที่นั้น พวกมันบอกเองท่านรู้จักพวกมันหรือขณะกล่าวสองตาสาดประกายเจิดจ้าดุจสายฟ้าจ้องจับบนใบหน้าปึงหุน ปึงหุนสยิวกายอย่างหนาวเหน็บถอยกายเป็นหนึ่งก้าวตระหนกจนหน้าเผือดขาวตะกุกตะกักว่าไม่ใช่พวกมันบอกต่อข้าพเจ้าขณะที่พวกมันเดินผ่านข้างกายข้าพเจ้าชายชราชุดเหลืองนั้นร่ำร้องต้องการดื่มสุราชายชราตาบอดกล่าวว่าที่จิ๋วเฮียงกือมีสุราดีดังนั้นข้าพเจ้าจึงบอกว่าพวกมันอยู่ที่นั้นปึงเม้งค่อยคลายความสงสัยยิ้มอย่างเสียใจกล่าวว่าเฮียงตีท่านกลัวข้าพเจ้าหรือปึงหุนยกมือตบอกกล่าวว่าท่านยังไม่ทราบประกายตาของท่านน่ากลัวนะฮ่าฮ่าท่านไม่ต้องกลัวไม่ว่าเรื่องใดข้าพเจ้าล้วนไม่ตำหนิท่านอย่างนั้นภายหน้าท่านพบว่าข้าพเจ้ามีอันใดไม่ถูกต้องก็ไม่มีโทสะต่อข้าพเจ้าหรือย่อมแน่นอนปึงหุนยิ้มแล้วยิ้มอย่างหยาดเยิ้มยิ่งเพียงแต่ปึงเม้งตอนนี้เพ่งตาไปยังเหล่าสุราดังนั้นไม่ทันพบเห็นเนื่องเพราะยังเช้าอยู่เหล่าจิ้วเฮียงกือไม่มีผู้มาดื่มกินพ่อครัวกำลังจัดอาหารผู้รับใช้กำลังเช็ดโต๊ะพลันเห็นกงจื้อสวมอาภรณ์หรูหราสองคนเดินเข้ามาต้องงงงันวูบรีบด้านหน้ามาต้อนรับกล่าวยิ้มแย้มกงจื้อทั้งสองต้องการดื่มสุราหรือขอเชิญชั้นบนปึงเม้งทั้งสองขึ้นบันไดเหล่าไปนี่แม้เป็นเหล่าสุราในเมืองน้อยชั้นบนเหล่ากลับกั้นเป็นห้องพิเศษมีอยู่หลังหนึ่งปล่อยม่านประตูลงคล้ายมีคนกำลังดื่มสุราปึงเม้งกวาดมองห้องพิเศษหลังนั้นแวบหนึ่งกำลังครุ่นคิดว่าสมควรบุกเข้าไปหรือไม่กลับถูกมือนุ่มนิ่มข้างหนึ่งชุดลากไปยังห้องพิเศษข้างเคียงดังนั้นครุ่นคิดขึ้นคาดว่าพวกมันทั้งสองไม่ไปในบัดดลรอจนเราบอกกล่าวกับน้องเราคอยสอหาพวกมันก็ไม่สายพอตกลงใจติดตามมันเข้าสู่ห้องพิเศษแยกย้ายสุดนั่งลงยียียืนปรนบัติอยู่ด้านข้างผู้รับใช้ติดตามเข้ามาปึงหุนจึงสั่งสุราอาหารต่อผู้รับใช้ปึงหุนไม่รอให้มันเอ่ยปากชิงถามว่าท่านพี่พวกมันไฉนต่อเยท่านมีโทสะหรือปึงเม้งแค่นเสียงดังฮะกล่าวว่าพวกมันอวดตนเป็นผู้เฒ่าปึงหุนเพ่งตานุ่มนวลจ้องจับบนใบหน้าปึงเม้งกล่าวว่าผู้เฒ่าสูงอายุอาจมีอารมณ์วลาพิกลท่านใหญ่ต้องมีโทสะต่อพวกมันพวกมันมีฝีมือกล้าแข็งกว่าท่านหรือไม่แน่นะเพิ่งขาดคำบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งร้องสอดขึ้นเผยเด็กน้อยคุยโอนะกลับเป็นซุ้มเสียงของเต่าทองไร้เงาปึงเม้งหน้าแปลเปลี่ยนไป ขณะจะทาโถมออกไปปึงหุนพลันฉุดมือมันไว้เพ่งตาสุกใสจ้องมองมันกล่าวว่าดูท่านคุณแค้นจนหน้าซีดขาวแล้วดื่มสุราแล้วค่อยว่ากล่าวพวกมันจะอย่างไรยังไม่ไป ไม่เพียงสายตานุ่มนวลกระทั่งสุมเสียงก็อ่อนโยนไม่ทราบเพราะเหตุใดปึงเม้งพอสบสายตาได้ยินเสียงบังเกิดความรู้สึกไม่ต่อต้านแข็งขืนได้เพียงแค่เสียงอย่างเย็นชาไม่เคลื่อนไหวจริงๆยามนี้ผู้รับใช้ส่งสุราอาหารมาปึงหุนรินสุราให้กับมันกล่าวอย่างยิ้มแย้มท่านพี่หลังจากดื่มสุราชมบุปผาที่ลานดอกท้อชั่วพริบตาผ่านไปเดือนเศษเข้าใจว่าต่ำใต้เวิงว้างไพศาลไม่มีวันพบผ่านคิดไม่ถึงวันนี้สามารถพบผ่านผู้น้องปิติยินดียิ่งมาข้าพเจ้าคารวะท่านพี่จอกปึงเม้งยกจอกขึ้นดื่มสุรารวดเดียวหมดสิ้นปึงหุนก็ดื่มสุราหมดจอกหงายจอกแสดงต่อมันยิ้มพลางกล่าวว่าท่านพี่ข้าพเจ้าหากมีข้อขอร้องท่านท่านจะรับปากหรือไม่ ขอเพียงสมเหตุสมผลข้าพเจ้าจะรับปากท่านอย่างนั้นข้าพเจ้าคารวะท่านพี่อีกจอกหนึ่งเนื่องเพราะท่านพี่ดีต่อข้าพเจ้ายิ่งปึงเม้งดื่มสุราหมดจอกจริงๆปึงหุนก็ดื่มอีกจอกหนึ่งรอจนปึงเม้งวางจอกลงบนโต๊ะพลันพบว่าปึงหุนหน้าแดงเปล่งปลั่งดังราวกับแต้มชาติงามผุดผาดหน้าลุ่มหลงมันพลันรู้สึกเยี่ยงปีผู้นี้คลับคล้ายสตรีจริงๆโดยเฉพาะในขณะมันแย้มยิ้มสองข้างแก้มปรากฏรอยลักยิ้มลึกล้ำสายตานุ่มนวลลมหายใจอนุปุนทวงท่าที่อ่อนหวานไม่มีส่วนคลับคล้ายบุรุษเลยได้ยินปึงหุนหัวโรดังกังวานกล่าวว่าท่านพี่ข้าพเจ้าจะขอร้องต่อท่านแล้วลองบอกมาฟังดูขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ร่วมกับท่านขอท่านจะได้ต่อยตีกับผู้คนได้หรือไม่นี่ไม่สมเหตุสมผลหรือหากแม้นผู้อื่นลงมือต่อข้าพเจ้าเราอย่างนั้นย่อมมีข้อยกเว้นขอเพียงท่านไม่ชิงลงมือก็ใช้ได้แล้วไม่ทราบเพราะเหตุใดปึงเม้งกลับไม่อาจตัดใจปฏิเสธขบคิดแล้วพะงกศีรษะในใจครุ่นคิดพวกมันทั้งสองพอจากไปเราจะติดตามไปจะอย่างไรเราก็ไม่คิดลงมือต่อพวกมันกลางชุมชนอยู่แล้วปึงหุนเห็นมันรับปากสร้างความปิติยินดียิ่งรินสุราให้มันอีกยิ้มพลางกล่าวว่าอย่างนั้นขอคารวะท่านพี่อีกจอกหนึ่งปึงเม้งเห็นมันขยันขยอดื่มสุราต้องเพ่งมองใบหน้ามันอีกครายามนี้เพิ่งพบว่าปึงหุนที่ข้างกายเป็นสตรีจริงๆยามแย้มยิ้มหน้าลุ่มหลงโดยเฉพาะสายตายามกลิ้งกลอกคลายน้ำค้างกลางใบบัวบันดาลให้ผู้คนว่าวิวหวั่นไหว การพบเห็นครั้งนี้ปึงเม้งถึงกับใจสะท้านครุ่นคิดขึ้นนางเป็นใครเข้าใกล้เราด้วยเจตนาใดหวนนึกถึงเหตุการณ์ที่รู้จักนางและการพบกันในวันนี้ใช่เป็นการพบผ่านโดยบังเอิญหรือหนึ่งเดียวที่แน่ใจคือนางไม่มีเจตนาร้ายต่อตนมีนำซ้ำมีพลังฝีมือไม่ต่ำทรามไม่ฉะนั้นไหนเลยสามารถงำประกายตามิชิดกระทั่งตนเองยังถูกตบตาปึงเม้งลอบแค่นเสียงในใจครุ่นคิดขึ้นท่านหากมีเจตนาร้ายเท่ากับหาที่ตายเองมันคมสีหน้าเป็นปกติกล่าวว่านอกจากนี้ท่านยังมีข้อขอร้องอื่นอีกหรือไม่ไม่มีแล้วข้าพเจ้าสามารถถามท่านสักหลายประโยคหรือไม่โปรดบอกมาปึงเม้งเพ่งตาถามว่าท่านแสบปึงจริงๆหรือไม่ใช่ท่านเป็นนักศึกษาจริงๆหรือไม่ใช่เช่นกัน ปึงเม้งแค่นหัวโรความจริงคิดถามนางไฉนสนิทสนมกับตนแต่แล้วกล้ำกลืนไว้เนื่องเพราะมันหากถามไทยเท่ากับบังเกิดความเกรงเกรงในชีวิตปึงเม้งไม่เกรงกลัวอันใดมาก่อนหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นศักดิ์ศรีแท้จริงถูกเปิดโปงย่อมมีท่าทีไม่สบายใจแต่นางมิเพียงตอบอย่างเปิดเผยมีนำซ้ำไม่มีท่าทีไหวหวั่นไม่สบายใจย้อนถามว่าท่านถามเพียงนี้หรือปึงเม้งแค่นหัวโรกล่าวว่าถามเพียงนี้พอแล้วอย่างนั้นข้าพเจ้าสามารถถามท่านหรือไม่ท่านถามเถอะท่านแส่เล็งจริงๆหรือย่อมมิใช่ท่านคือเทพบุตรกระดูกขาวที่ฆ่าโกนโดยไม่กระพริบตาหรือมิผิดนางพลันก้มศีรษะลงคบริมฝีปากครุ่นคิดปึงเม้งจ้องมองนางอย่างเย็นชากล่าวว่าไฉนไม่ถามแล้วท่านเพียงถามข้าพเจ้าสองข้อข้าพเจ้าย่อมถามท่านเพียงสองข้อด้วยปึงเม้งพลันเปล่งเสียงโฮโร่กล่าวว่ามีความหมายนักท่านนับเป็นสตรีพิสดารคนแรกเท่าที่ข้าพเจ้าเคยพบผ่านมายังมีคนที่สองหรือไม่ไม่มีแล้วยิกเสียงปุ้นไม่อาจนับได้หรือนางเป็นสตรีแต่ไม่พิสดารเนื่องเพราะข้าพเจ้าปลอมเป็นบุรุษหรือปึงเม้งยิ้มอย่างเย็นชากล่าวว่าท่านทราบดีว่าข้าพเจ้าพอลงมือฆ่าคนกลับกล้าเล่นลวดลายต่อหน้าข้าพเจ้านี่คือประการแรกประการสองเล่าท่านมีวิชาฝีมือติดตัวกลับงำประกายมิดชิดตอนที่อยู่บนลานดอกท้อกระทั่งข้าพเจ้ายังถูกตบตามีประการสามหรือไม่ท่านแสดงฝีมือต่อหน้าข้าพเจ้าข้าพเจ้ากลับเลอะเลือนไม่เข้าใจทอตาทั่วยุทธจักรข้าพเจ้ายังไม่พบผ่านเป็นบุคคลที่สองท่านหมายถึงเรื่องใดปึงเม้งพลันล้วงป้ายหยกเล็กๆจากอกเสื้อใบหนึ่งวางบนใจกลางฝ่ามือ ส่งถึงเบื้องหน้านางกล่าวว่านี่เป็นของท่านหรือไม่นางถูกเปิดโผเพศแท้จริงยังไม่แตกตื่นตระหนกแต่ปึงเม้งพอล้วงป้ายหยกออกมานางถึงกับหน้าแปรเปลี่ยนไปอาปากคล้ายคิดปฏิเสธแต่ไม่อาจกล่าวจากปากได้เมื่อเป็นเช่นนี้ปึงเม้งนับว่าพิสูจน์ยืนยันแล้วมันไม่ต้องถามก็ทราบว่าดารุณีงามเบื้องหน้ามีชาติตระกูลอย่างไรมีนำซ้ำผู้อื่นเคยคลี่คลายสถานการณ์ให้กับมันมาดว่ามันไม่ยอมรับน้ำใจนี้ก็ตามยามนั้นเต่าทองไร้เงาที่ห้องข้างเคียงตบโตร้องว่าเด็กน้อยจะได้ไม่รู้จักดีชั่วเทพธิดาเมฆสายญาติแห่งสำนักอสูรถ่อมตนลงคบหานับเป็นบุญวาสนาของเจ้าจะกล้าล่วงเกินนางหรือ ปึงเม้งพอฟังคำเทพธิดาเมฆสายญาติต้องใจหายว่าพอเพ่งตามองนางไม่ใช่เทพธิดาเมฆสายญาติเป็นผู้ใดหรือนี่กลับเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายมันคิดไม่ถึงบุตรีของประมุขพรรคแผ่ไม้กลับเป็นคนในสำนักอสูรกับประการนี้เกรงว่าในโลกน้อยคนที่ทราบได้ยามนั้นเทพธิดาเมฆสายญาติเงยหน้าช้าๆกวาดมองปึงเม้งแวบหนึ่งทอดถอนใจกล่าวว่าตอนนี้พวกเราไม่จำเป็นต้องปิดบังกันและกันอีกหวังว่าภายหน้าพวกเรายังเป็นสหายไม่ใช่เป็นศัตรูข้าพเจ้าต้องล่วงหน้าก่อนก้าวหนึ่งกล่าวจบโบกมือต่ออียีก้าวชดช้อยลงจากเหล่า จบบทที่ 44